ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับพบกับผม BrightToTech เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมตื่นเต้นมากๆนะครับ เพราะว่าผมจะมาทำการแกะกล่องนะครับ แล้วก็พรีวิวเจ้า Pocket 2 ตัวนี้ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์จาก DJI นะครับ ตอนแรกเนี่ยเมื่อปีที่แล้วนะครับ ได้ทำการออกเจ้า Osmo Pocket 1 ไปแล้วนะครับ แล้วรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ 2 ของตัวซีรีส์ Pocket แล้ว แต่ว่าในรุ่นนี้นะครับเขาได้ทำการตัดคำว่า Osmo ออกไปเรียบร้อยเป็น DJI Pocket 2 นั่นเองนะครับโดยรุ่นนี้จะมีความแตกต่างจากเดิมยังไงบ้าง รวมไปถึงเมื่อคุณซื้อไปแล้วอุปกรณ์ในกล่องที่คุณจะได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้มันจะมีด้วยกัน2เซตนะครับ ก็คือเป็นเซตมาตรฐานปกตินะครับ Standard Package แล้วก็มีตัวนี้นะครับที่เป็นตัว Creator Combo นั่นเองครับ ความแตกต่างก็จะมีอุปกรณ์ภายในกล่องที่แตกต่างกันอย่างเช่น เป็นหลักก็คือ ไมค์ Wireless นะครับสำหรับเซตปกตินะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 11,990 บาทนะครับ ส่วนตัว Creator Combo ตัวนี้ครับ ราคาก็อยู่ที่ 16,990 บาทนะครับ ก็ต่างกันอยู่หลายพันเหมือนกัน แต่เหตุผลที่ทำให้ผมซื้อ Creator Combo เพราะว่าผมมองแล้วภาพรวมมันมีความคุ้มค่ามากกว่านั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปแกะกล่องพรีวิวให้ได้ดูกันเนี่ย ก็ต้องมาเล่ากันก่อนนะว่าทำไมผมถึงซื้อเจ้า DJI Pocket 2 ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเหตุผลหลักๆคือตอนที่ Osmo Pocket 1 ออกมานะครับผมนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับนำเจ้า Osmo Pocket 1 นะครับไปเที่ยวที่ไต้หวันนะครับ ตอนนี้มีงาน Computex นะครับ เอาไปทำการถ่ายคลิปถ่าย vlog ต่างๆนะครับ แล้วผมค่อนข้างที่จะชอบมันมากๆพอสมควรนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กผมเนี่ยค่อนข้างที่จะได้คลิปต่างๆ จากเจ้า Osmo Pocket 1 มากพอสมควรนะครับ แต่มันก็จะมีข้อพิจารณาของเจ้า Osmo Pocket 1 อยู่หลายประการด้วยกัน อย่างแรกคือมุมเลนส์มันค่อนข้างที่จะแคบนะครับ เราเอามาถือ vlog แบบนี้นะครับ หน้าเราจะเต็มตัวเฟรมเลยนะครับ มันก็ไม่สะดวกในการ vlog นะครับ แล้วก็รวมถึงอย่างหนึ่งคือเรื่องของตัวโฟกัสนะครับ พออยู่ในที่แสงน้อยเนี่ย เจ้า DJI Osmo Pocket 1 เนี่ย มันค่อนข้างจะโฟกัสไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับ โฟกัสเมื่อเจอแสงน้อยๆเนี่ยมันจะโฟกัสวัตถุอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่พอ DJI Pocket 2 ตัวนี้ออกมานะครับ เรียกได้ว่าแทบจะแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆ ของเจ้าตัว DJI Osmo Pocket 1 ไปเกือบหมดเลย และแถมตัวแรกอีกฟังก์ชันหนึ่งที่คนรอคอย DJI บอกว่าจะทำให้คือตัวการไลฟ์สดนะครับ แต่พอตัว DJI Pocket 2 ตัวนี้ออกมานะครับ ก็สามารถทำการ live stream ได้แล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อแตกต่างระหว่างตัวรุ่นแรกกับรุ่น 2 แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงซื้อตัวรุ่น 2 ตัวนี้ครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องให้ได้ดูพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับสำหรับด้านหน้ากล่องก็จะเขียนอย่างนี้เลย DJI Pocket 2 ครับ ตัวนี้เป็นตัว Creator Combo นะครับ ก็จะได้อุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นรายละเอียดของการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนั่นเองครับ แน่นอนว่าเจ้า DJI Pocket 2 ตัวนี้รองรับในการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน DJI Mimo นะครับ แต่หลายๆคนก็รู้กันดีนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของ DJI เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ แต่ว่าในการเชื่อมต่อที่เสถียรแล้วก็ได้ฟังก์ชันที่เต็มมากที่สุดเนี่ย มันจะเหมาะสำหรับอุปกรณ์ที่เป็น iOS device มากกว่านะครับ Android เนี่ยจะมีความไม่เสถียรบ้างในบางรุ่น แล้วก็ฟีเจอร์ใช้งานได้ไม่เต็มที่บ้างในบางรุ่นนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นข้อพิจารณาอีกอย่างสำหรับใครจะซื้ออุปกรณ์ของ DJI ทุกรุ่นไปใช้กับอุปกรณ์ที่เป็นสมาร์ทโฟนพวก Android นะครับใช้ได้นะครับ แต่ว่าไม่เสถียรแล้วก็ไม่ครบฟังก์ชันเท่าไหร่ เมื่อแกะมาก็เจอรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ที่เป็น DJI Pocket 2 ของเรานะครับ ที่มันอยู่ในเคสมาเลย อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของตัวเคสของตัวนี้นะครับ ซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกับเดิม แต่มีความแตกต่างอยู่เล็กน้อยตรงที่ตรงตูดนะครับนี่มันจะเปิดโล่งแบบนี้เลยเดี๋ยวค่อยมาให้ดูกันอีกทีนะครับสำหรับอุปกรณ์ในกล่องทั้งหมดเมื่อกี้นะครับ อย่างแรกเนี่ยก็จะมีหัวนะครับสำหรับทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่เป็น iOS device นะครับหัว Lightning แล้วก็มีหัวที่เป็น USB Type C นะครับต่อมาก็จะมีตัว controller เป็นรูปแบบใหม่นะครับ อันเดิมเนี่ยมันจะเป็น Control Wheel นะครับที่เป็นแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แต่ว่าตัวนี้จะออกแบบมาในขนาดที่เล็กลง แล้วก็เป็นรูปแบบของตัว joystick นั่นเองนะครับ อย่างต่อมาก็จะเป็นสาย strap สำหรับทำการคล้องเจ้า DJI Pocket 2 ตัวนี้ แล้วก็สำหรับเซตตัว Creator Combo นะครับ ก็จะได้นี่ Dead Cat เพิ่มมา เอาไว้สำหรับทำการสวมใส่กับเจ้าตัวอุปกรณ์ Wireless Module ที่ให้มาที่เป็นไมโครโฟนไร้สายนะครับ จะมีเขี้ยวล็อกสำหรับทำการยึดกับไมโครโฟนไร้สายที่เขาให้มา และต่อมาอันนี้ก็จะเป็นของใหม่ที่แถมมานะครับ อันนี้เป็นตัวเลนส์ Ultra Wide Angle นะครับ คือเดิมเจ้า DJI Pocket 2 ตัวนี้เลนส์ค่อนข้างที่จะกว้างกว่าเดิมแล้วนะครับ อยู่ที่ 20มิลลิเมตรนะ จากเดิมที่เป็น 28 นะครับ คือเลนส์มุมกว้างขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดกว้างสะใจไม่พอเนี่ยเขาแถมตัวนี้มาให้เป็นเลนส์แบบ Ultra Wide นะครับ จาก 20มิลลิเมตรเป็น 15มิลลิเมตรก็กว้างขึ้นมากพอสมควรนะครับ โดยด้านหลังตัวนี้จะเป็นแถบแม่เหล็กสามารถทำการสวมนะครับ ดูดติดกับตัวหน้าเลนส์ของตัว DJI Pocket 2 ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายนะครับที่แถมมากับชุด Creator Combo นะครับ โดยหน้าตาจะแปลกไปสักนิดนึงนะครับ จะเป็นหัวจาก USB Type A 1 ด้านเนี่ย แล้วก็แยก Y ออกมานะครับ เป็น 2 เส้นนะครับ เป็นหัว USB Type C 2 หัวนั่นเองนะครับ โดยหัวด้านหนึ่งเอาไว้สำหรับทำการชาร์จเจ้า DJI Pocket 2 นั่นเองนะครับ และอีกด้านหนึ่งเนี่ยเอาไว้สำหรับทำการชาร์จตัวไมโครโฟนไร้สายของ DJI ที่แถมมาให้นะครับ ต่อมาในกล่องเนี่ยก็จะมีพวกเนี่ยครับ Quick Start Guide ต่างๆ มาให้รายละเอียดการรับประกันอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นคู่มือการใช้งานโดยภาพรวม ถ้าเกิดว่าใครใช้ไม่เป็นก็สามารถหยิบมาอ่านกันได้นะครับ และนี่คืออุปกรณ์เซตสุดท้ายที่แถมมาให้ในกล่องนะครับ ก็จะมีตูดตัวนี้นะครับที่สำหรับทำการแปลงเจ้าตูด DJI Pocket 2 ที่ข้างล่างมันเป็นพอร์ต USB Type C นะครับให้สามารถทำการขันสกรูนะครับ1ต่อ4แบบมาตรฐานนะครับที่เป็นรูสำหรับทำการยึดพวกขากล้องขา tripod ต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังคงเว้นนะครับสำหรับทำการเสียบตัวพอร์ต USB Type C ได้ด้วยนะครับ อย่างที่2นะครับก็จะเป็นตัวไมโครโฟนไร้สายที่แถมมาให้นี่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับ ตัวนี้จะทำการเชื่อมต่อกับแท่นตัว Do It All นะครับอีกตัวหนึ่งที่แถมมาให้ในกล่องอันนี้นะครับ ด้านขวาตัวนี้ก็คือเซตที่เขาเรียกว่า Do It All นะครับสำหรับทำการเสียบเจ้า DJI Pocket 2 นะครับ เมื่อเสียบไปปุ๊บนะครับตัวนี้จะเป็น Wireless Module ทำให้เราสามารถใช้เจ้า DJI Pocket 2 ตัวนี้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเราได้แบบ wireless ไร้สายไม่ต้องมานั่งทำการเสียบสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ และอีกหน้าที่หนึ่งนะครับคือสำหรับทำการเชื่อมต่อกับนี่เจ้า ไมค์ Wireless ไร้สายตัวนี้ที่แถมมาให้นะครับ เมื่อเราเสียบตัวนี้เข้ากับอุปกรณ์ DJI Pocket 2 แล้วนะครับ เราก็จะสามารถทำการเชื่อมต่อกับไมค์ Wireless ตัวนี้ได้นะครับ โดยเจ้าไมค์ Wireless ตัวนี้นะครับด้านบนเนี่ยก็จะมีนี่เป็นไมค์1ตัวนะครับ แล้วก็สังเกตว่าจะมีเขี้ยวล็อกสามารถทำการเอา dead cat ตัวนี้นะครับเสียบใส่เข้าไปได้นะเพื่อทำการป้องกันเสียงลมเวลาเอาไปทำการ vlog นอกสถานที่นะครับ แล้วตัวนี้มีไมค์ built-in มาไม่พอนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่พอใจนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มีตัวแจ็ค 3.5 มิลมาให้ด้านข้างด้วยนะครับ ตรงนี้เอาไว้สำหรับทำการเสียบไมค์ลาเวเลียต่อไมค์นอกแยกต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นการเสียบหูฟังเพิ่มมอนิเตอร์เสียงที่ แล้วตัวนี้จะมีด้านข้างนะครับ จะมีไฟสำหรับแสดงสถานะ ถ้าเกิดเป็นไฟสีเขียวเนี่ยคือแสดงสถานะการเชื่อมต่อและการใช้งานนั่นเองนะครับ การ pairing นะครับจริงๆมันจะ pairing อัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดว่า pairing ไม่ติดตรงนี้จะมีปุ่มสำหรับการกด pair แบบ manual ให้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับทำการเปิดปิดตัวอุปกรณ์ไมค์ wireless ตัวนี้นั่นเองนะครับ และด้านล่างของตัวไมค์ตัวนี้ก็คือเป็นพอร์ต USB Type C สำหรับทำการเสียบชาร์จไฟให้ตัวนี้นะครับ ตัวไมค์เนี่ยมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 320 มิลลิแอมนะครับ ด้านหลังของมันเนี่ยก็จะเป็นไมค์หนีบๆแบบนี้นะครับ ก็สำหรับเอาไปทำการหนีบปกเสื้ออะไรแบบนี้สำหรับทำการใช้งานนั่นเองนะครับ น้ำหนักค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็เบามากๆเลยสำหรับตัวชุดไมค์ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่แท่ง Do It All บ้างนะครับ ก็เอาไว้สำหรับทำการเสียบตูดเจ้า DJI Pocket 2 นะครับ ตัวนี้จะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับ แล้วก็และด้านล่างก็จะมีสกรูให้สำหรับทำการยึดตัวอุปกรณ์ขากล้องต่างๆนะครับ และด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ต USB Type C สำหรับทำการชาร์จไฟต่างๆนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมีแจ็คที่เป็น 3.5 มิลมาให้เราสามารถทำการต่อไมค์ภายนอกแยกออกไปได้ ต่อพวก external ไมค์ที่เป็น wireless ตัวอื่นที่ไม่ใช่เซตที่เขาแถมมาได้อีกนะครับผม อันนี้คือข้อดีเลย ซึ่งเจ้า Do It All ตัวนี้เวลาใช้งานเนี่ยเราก็ทำการถอดมันออกมานะครับ ก็จะได้ตูดล้นๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการเสียบเจ้าเนี่ยชุด Do It All ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จะทำให้เราได้ grip นะครับที่ยาวแล้วก็ใหญ่ขึ้นถือได้สะดวกมือมากยิ่งขึ้นนะครับผม ซึ่งในตัวเซต Creator Combo เขาจะแถมขาตั้งตัวนี้มาให้นะครับนี่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ดูเหมือนพกพาได้ง่ายๆนะครับ เราสามารถทำการกางมันออกมาได้นี่เป็น 3 ขาแบบนี้ แล้วก็เอาไว้ทำการตั้งตัวอุปกรณ์นะครับ โดยถึงเราจะเห็นขามันเล็กๆ บางๆ แบบนี้นะครับ แต่ว่าวัสดุที่เขาใช้นะครับ ตัวขาตัวนี้จะเป็นวัสดุที่เป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอน และสามารถพับเก็บได้ง่าย ๆ แบบนี้นะครับ ให้เหลือแค่นี้เอง เพียงแค่นี้เราก็สามารถทำการตั้งเจ้า Pocket 2 ของเราได้ง่าย ๆ แบบนี้แล้วนะครับ อันนี้คือข้อดีมากๆเลย แล้วตัวขาของมันตัวนี้นะไม่ได้ว่าแค่ยึดแล้วตั้งแบบเดียว เราสามารถทำการปรับองศามันได้นี่ มันสามารถแบบว่าอิสระโยกองศาได้นิดเล็กน้อยๆนะครับ ต่อมาสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมาจากรุ่นเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยด้านขวาตัวเครื่องนะครับ ปุ่มเปิดปิดเนี่ยจะย้ายมาอยู่ด้านขวาตรงนี้แล้วจะมีปุ่มนี้ครับ แล้วความเร็วในการเปิดปิดของมันนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่1วิก็ติดแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ ประมาณวิเดียวนะครับ อุปกรณ์ก็สามารถใช้งานได้เลย ส่วนด้านซ้ายของตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีพอร์ตสำหรับทำการใส่ micro SD card ซึ่งใครจะซื้อ Memory มาใช้กับเจ้าอุปกรณ์ DJI Pocket 2 ตัวนี้นะผมแนะนำให้ซื้อ Memory ที่มีค่าการเขียนนะครับ 90 หรือมากกว่านี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีตัวค่ามาตรฐานที่เป็น V30 นะครับ แล้วตัวคลาสของตัว SD card เนี่ยเป็น U3 เนี่ยก็จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่า bitrate ของเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้มันอยู่ที่ 100 เมกะบิต per sec นะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับสิ่งที่มันแตกต่างจากตัวรุ่นแรกดูง่ายๆเลยก็คือนี่ตัวหน้าเลนส์นะครับเขาจะมีขอบที่มีสีแดงเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่ขอบตัวเลนส์จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราสามารถทำการติดเลนส์ได้เหมือนตัวแรกเลยนะครับ แต่ว่าเขาจะมีนี่ตัวเลนส์ที่แถมมาในตัวชุด Creator Combo ตัวนี้นะครับไอตัวเลนส์ตัวนี้สามารถใช้กับตัวแรกได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่านี่คือ DJI เขาผลิตเองนะครับ ก็จะมีระยะนะครับคูณไปที่ 0.75 เท่านะครับ วิธีใส่ก็แค่แปะเข้าไปหน้าเลนส์แบบนี้ครับง่ายๆแบบนี้เลย แล้วเวลาไม่ใช้ก็ถอดออก และจุดที่แตกต่างจากเจ้า DJI ตัวแรกอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวไมค์นะครับ ตัวนี้เดิมเนี่ยอันเก่าจะมีไมค์อยู่ด้วยกัน 2 ตัวนะครับ แต่เจ้าตัวนี้จะมีไมค์มาให้ด้วยกันถึง 4 ตัวด้วยกันนะครับ จะมีด้านหน้าตัวนี้ 1 อันนะครับ ด้านข้าง 1 อันนะครับ ด้านหลังอีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายอีก 1 ตัวรวมด้วยกันทั้งหมดเป็น 4 ตัวด้วยกันครับ มีความฉลาดในการเลือกเสียงนั่นเองนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวนี้ยังสามารถทำการ audio zoom ได้ด้วย จุดแหล่งกำเนิดเสียงที่อยู่ไกลๆเนี่ย เสียงมันก็จะถูก boost ถูกขยายเข้ามาด้วยไมค์4ตัวนี้ที่ทำงานด้วยกันนั่นเองนะครับ ถามว่ามันมีผลในการใช้งานจริงจากเดิมมากไหม บอกเลยว่ามี เพราะว่าเจ้า DJI ตัวเดิมเนี่ยมันมีไมค์2ตัวนะครับ แล้วจริงๆเนี่ยเสียงมันก็ดีอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันมีไมค์ข้างหน้าเอาไว้สำหรับทำการ vlog แต่ว่าหลายๆครั้งนะครับมือผมเนี่ยชอบไปทำการโดนปิดไมค์ด้านหน้าตรงนี้ทำให้เสียงมันอู้อี้แล้วก็ฟังไม่ออกนั่นเอง แต่พอเป็นตัวนี้เราปิดตรงนี้มันก็ยังมีไมค์ตัวอื่นนะครับคอยทำการดึงเสียงของเรากลับมานั่นเองนะครับอันนี้คือข้อดีของไมค์4ตัวบนเจ้า DJI Pocket 2 นะครับและสิ่งแตกต่างอย่างสุดท้ายนะครับก็คือจุดหลักๆของมันเลยคือตัวกล้องหลักมันนั่นเองนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเลนส์ที่มุมกว้างขึ้นอย่างที่ผมบอกไปจากตัว 28 มิลลิเมตรเป็น 20 มิลลิเมตรกว้างขึ้นแล้วก็ยังมีเลนส์ ultra wide ในชุดตัว Creator Combo ด้วยนะครับแต่อย่างนึงก็คือเซนเซอร์ได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวเซนเซอร์กล้องนะครับที่เป็นแบบ CMOS นะครับแล้วก็มีขนาดของตัวเซนเซอร์นะครับอยู่ที่1ต่อ 1.7 นิ้วนะครับก็คือเซนเซอร์ใหญ่ขึ้นก็จะรับแสงได้ดีมากขึ้น Depth of Field ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงตัวกล้องตัวนี้ก็มาพร้อมกับกล้องที่เป็นความละเอียด 64 ล้านพิกเซลสามารถถ่ายรูปที่เป็นความละเอียด 64 ล้านพิกเซลได้นะครับส่วนการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ยังคงถ่ายที่วิดีโอความละเอียด 4K 60 เฟรมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีค่า bitrate อยู่ที่ประมาณ 100 เมกะบิต per sec นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มมานะครับก็คือมาแก้ปัญหาของตัวรุ่นแรกก็คือ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวระบบ Hybrid AF นะครับหรือก็คือการ Auto Focus แบบ Hybrid ก็จะสามารถ Auto Focus ได้ฉลาดมากยิ่งขึ้นในที่แสงน้อยนั่นเองครับก็โฟกัสดีขึ้นแล้วแน่ๆนะครับความละเอียดสูงขึ้นเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้น มุมกล้องเนี่ยก็กว้างขึ้นด้วยนะครับอันนี้คือสรุปโดยภาพรวมของเจ้ากล้องที่เปลี่ยนมาในตัว DJI Pocket 2 เมื่อเทียบกับตัวแรกนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตเนี่ยตัวขนาดของตัว DJI Pocket เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีขนาดคล้ายๆเท่าเดิมนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมีความสูงขึ้นเล็กน้อยหนาขึ้นนิดๆแล้วก็ตัว gimbal นะจากเดิมเนี่ยมันจะบางกว่านี้ ตัวขาของ gimbal 3 แกนตัวนี้จะมีความหนาขึ้นแล้วก็ดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งการเชื่อมต่อก็ง่ายๆนะครับเข้าแอปมาก็กดเพิ่มกล้องตรงนี้นะครับให้มันทำการ search หาอุปกรณ์นะครับนี่มันก็จะเจอเจ้า DJI Pocket 2 เราแล้ว อันนี้คือมันจะเจอก็ต่อเมื่อเราใช้ตัวแท่น Do It All ที่แถมมาใน Creator Combo นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Set Standard ปกติเนี่ยเราต้องทำการใช้เนี่ยไอหัวตัวนี้เชื่อมต่อแล้วก็เสียบกับตูดโทรศัพท์เอานะครับ อันนี้เราใช้แบบ wireless เลยนี่ สังเกตนะครับว่าตอนนี้เราก็ได้ภาพของเจ้า DJI Pocket 2 แล้วนี่ ก็เป็นแบบ real time เลยนะครับ จะมีการ delay แต่ว่าเล็กน้อยมากๆนะครับผม ซึ่งตรงนี้ไม่ได้สามารถแค่ต่อแอปอย่างเดียวก็อย่างที่ผมบอกไปว่าจะมีนี่ไมค์ wireless นะครับเดี๋ยวลองดูที่หน้าจอของตัว DJI Pocket 2 นะครับ เราสามารถทำการต่อไมค์ wireless ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็เปิดสวิตช์ปึ๊บนี่มันจะเขียนว่า mic connected แล้วนะครับผม แล้วก็ด้านบนตรงนี้เนี่ยมันดีมากๆเลยนะ มันจะมีรูปไมค์ขึ้นมาแยกออกมา แล้วก็มีการโชว์เลเวลนะครับ ก็คือเราสามารถมอนิเตอร์ตัวเลเวลของตัว ไมค์ wireless ตัวนี้ได้เลยนะ อันนี้คือข้อดีมากๆนะครับ เมื่อเราออกไปใช้นอกสถานที่เราก็เนี่ยเอาไมค์ตัวนี้นะครับ หรือว่าจะใส่ตัว windshield ไปด้วยนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถสวมได้เลย ก็ได้ไมค์รูปร่างหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็ไปทำการหนีบปกเสื้อ แล้วผมก็มาทำการหนีบปกเสื้อนี่เป็นไมค์ wireless แบบนี้นะครับ แล้วก็เนี่ย การถือ vlog แบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนเนี่ยครับที่ต้องการเอาเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้มาใช้งานทำคลิปทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยผมก็แนะนำเป็นตัว Creator Combo 16,990 บาทตัวนี้นะครับมันคุ้มกว่าเยอะทั้งอุปกรณ์ต่างๆที่แถมมาให้มี wireless มาให้เลยนะครับ รวมไปถึงเนี่ยยังสามารถมีโมดูลตัว wireless ตัวนี้ก็ให้มาขาตั้งทุกอย่างเลนส์ ultra wide มาให้ครบเลยนะครับ ผมแนะนำเป็นเซตนี้มากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้งานแบบ beginner เริ่มต้นก็อยากประหยัดงบก็สามารถไปดูตัวที่เป็นเซต standard ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่เลนส์ ultra wide ครับ ภาพที่ได้ตอนนี้นะครับก็จะเป็นภาพที่ผมใส่เลนส์ Ultra Wide ที่มากับตัวเซต Creator Combo นะครับ ก็ลองดูภาพดูนะครับว่าภาพมันกว้างขนาดไหนนะครับ อันนี้ใส่เลนส์ Ultra Wide แล้วผมถือในระยะปกติ ถ้ายืดสุดแขนเนี่ยจะได้ภาพที่แบบกว้างมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบการซูมนะครับ โดยในความละเอียดที่เป็น 2K และ 4K จะสามารถซูมได้ที่ 4 เท่าด้วยกันนะครับ ทดสอบครับในเรื่องของการกระสั่นว่าการสั่นเป็นยังไงบ้างนะวันนี้ผมเดินลงบันไดเร็วมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ฮัลโหลครับ ตอนนี้ครับก็เป็นการ vlog นะครับ เป็นการทดสอบภาพในที่แสงน้อยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ริมถนนนะครับ ก็ลองดูว่า เสียงพูดของผมเนี่ยมันได้ยินหรือเปล่ามันอยู่ข้างถนนเลย แล้วก็รู้ว่าประสิทธิภาพไมค์เจ้า Matrix Surround ของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมกำลังเดินขึ้นสะพานลอยอยู่ข้างถนนนะครับ เป็นช่วงเวลาเย็นๆเลยนะครับ ก็ถือว่าแสงน้อยพอสมควรนะครับ ลองดู ภาพที่ได้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองดูนะ ถือว่าแสงน้อยมากๆเลยนะครับ ลองดูภาพเวลาแสงน้อย แล้วก็เสียงเวลาเดินข้ามถนนแล้วใช้ไมค์ built-in ของมันนะครับ ให้ดูภาพข้างหลัง ก็สำหรับการแกะกล่องพรีวิวเจ้า DJI Pocket 2 ในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวผมไปลองใช้งานจริงต่างๆมาแล้วเดี๋ยวรีวิวเต็มเนี่ยเดี๋ยวจะมาฝากกันเร็วๆนี้แน่นอน ถ้าเกิดว่าใครอยากดูรีวิวเต็มตัวนี้นะครับก็สามารถกดปุ่ม Subscribe นะเพื่อติดตามช่อง BrightToTech กันได้ แล้วก็อย่าลืมนะไปทำการกดไลค์กด Follow กด See First เพจ Facebook BrightToTech กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะเอาเจ้า DJI Pocket 2 ตัวนี้แหละไปทำการใช้งานแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันเต็มๆอีกทีนะซึ่งหลังจากนี้ผมน่าจะได้คอนเทนต์จากเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้มากมายพอสมควรก็ลองติดตามกันได้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเจ้าตัว DJI Pocket 2 ตัวนี้ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ร้านตัวเทพแกดเจ็ตกันได้นะครับก็เป็นร้านที่ผมสั่งซื้อเจ้า DJI Pocket 2 ตัวนี้มานี่แหละร้านนี้ข้อดีก็คือดูแลลูกค้าดีแล้วก็ส่งเร็วส่งไวนะวันนี้ผม pre-order ไปนะครับก็ได้มาเร็วๆแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิป description ได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สำหรับการสั่งซื้อเจ้า DJI Pocket 2 ตัวนี้ให้นะครับก็ไปลองเลือกซื้อเลือกดูกันได้นะครับ